เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างล่างดีกว่า
อ่า
ทำไมครับอาการเป็นยังไง
โอ้ไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนที่ได้เหยียบพื้นดิน
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวรอรอเราสองคนแป๊บหนึ่งนะเรือมันใหญ่มันต้อง เดินไปนิดหนึ่ง
โอ้โห
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับขอเสียงด้วยครับ Impact Arena
ซึ่งจะบอกว่าเพลงที่เราได้ร้องไปเนี่ยชื่อเพลงว่าแค่ในวันนั้นหรือว่า Truth in the Eyes นะครับ
ครับผมซึ่งเป็นเพลงล่าไม่ใช่ล่าสุดละแต่เป็นเพลงใหม่จากซีรีส์ที่มีใครบางคนก็อาจจะเคยดูกันบ้างไม่เคยดูกันบ้างชื่อว่า วี อาร์ คือเรารักกันครับ
ไหนไหนมีใครเคยดูบ้างขอเสียงหน่อยได้ไหม ใช่ครับแล้วที่สำคัญเราก็ร้องเพลงนี้เป็นที่แรกด้วย
ใช่คือจริงแล้วเนี่ยแบบอยากจะเอาไปร้องในไลฟ์ในหลายๆที่มากเลยแต่ว่าไม่ได้เราต้องเก็บไว้สำหรับเวทีใหญ่ที่นี่แห่งแรก
นี่ใช่ ใช่โห ทุกคนรู้ไหมครับว่าเนี่ยมองจากตรงเนี้ยสวยมากๆเลย คนมาให้กำลังใจเยอะมากๆวันนี้
อ่ะแต่ในเมื่อเราเป็นผู้ที่สามเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าขอเช็ค energy ก่อนแล้วกันออกกันหรือยัง ไหนไล่จากล่างขึ้นบนนะชั้นหนึ่งออมยัง ชั้นสองออมยัง แล้วชั้นสามล่ะเอ้า แล้วข้างบนล่ะออมหรือยัง
เอาตรงนะผมรู้เลยว่าเนี่ยคนทุกคนคาดหวังว่าเราจะต้องเต้นแน่นอน
เอา
ใช่ไหม
แล้วปะวะก็คุณมันสาย main dance อยู่แล้ว
ก็ใช่แต่ว่าคือจริงๆแล้วอย่างปีที่แล้วเราโชว์เพลงขอใจแลกเบอร์โทร
อ่าฮะ
อ่าฮะใช่ซึ่งมันจะมีความแดนโจโจอ่าใช่อ่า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 เออ
ก็ เออ
ซึ่ง ยังไงครับคุณภูวิน
ปีนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราอยากจะมา อีก way ดีกว่าเราลองเปลี่ยน way ดีกว่าอาจจะเพิ่มแบบความสนุกขึ้นนิดนึงเพิ่มความหวานขึ้นนิดนึง
นิดนึง
อ่า
ซึ่งจะบอกว่าโชว์ต่อไปเนี่ยพวกเราสองคนก็ได้คุยกันมาสักพักแล้วแหละว่าเออแบบเชื่อว่าเนี่ยเหมาะกับพวกเราสองคนมาก
ใช่ซึ่งผมก็เลยแบบเฮ้ยนึกย้อนไปได้อย่างหนึ่งว่า
ๆยังไงฮะ
มันมีช่วงประมาณปีสองปีก่อนมันจะมีเทรนด์
ครับผม
TikTok อยู่อันหนึ่ง
อ่าฮะ
ไม่รู้คุณรู้จักเปล่า แล้วไม่รู้คนดูรู้จักป่ะนะแต่ว่าถ้าใครรู้จักผมไปก่อนนะมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเริ่มเรื่องประมาณว่า อ่ะสวัสดีครับผมชื่อจุดๆ
อ่า
ผมได้แอบชอบคนคนนี้มา หลายปีแล้วเหมือนกัน
ครับผม
แล้วมันจะมีเพลงประกอบ TikTok อยู่
อ่าฮะ
ซึ่งเพลงนั้นชื่อเผลอไปครับ
ครับผม เพลงอะไรนะ เอ๊ะ